ค่ะพี่น้องประชาชนตำบลคีรีราษฎร์นะคะ
ขอต้อนรับท่านเลขาธิการสภากาชาดไทย ผู้แทนพระองค์สมเด็จพระนาง
ขาวในอำเภอพบพระในนามของประสบนิกรชาวอำเภอพบพระ รู้สึกซาบซึ้งและ
ของประชาชนในอำเภอพบพระ และก็ได้ทรงกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กับผมเลขาธิการสภาที่ผมจะนำมาครั้งนี้ก็มา พันสองร้อยชุด แล้วก็มีสองจุดด้วยกันที่จะไปมอบ คือตอนเช้า
และยากไร้ของอำเภอพบพระในวันนี้อีกครั้งหนึ่ง และขอต้อนรับท่านผู้แทนพระองค์ด้วยความเคารพและยินดียิ่งขอกราบ
กราบรายงานแล้วก็เลยขอกราบเรียนท่าน
ห้าสิบห้าหมู่บ้านสภาพทั่วไปเป็นพื้นที่ราบสูงประมาณร้อยละเก้าสิบของพื้นที่ ประชากรประมาณร้อยละเก้าสิบของอำเภอ เป็นชาวไทยปัญหาที่ดินทำกินไม่เพียงพอเนื่องจากว่าพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ประชากรส่วนใหญ่ แก่ราษฎรตำบลคีรีราษฎร์ขอกราบเรียนเชิญ ท่านผู้แทนพระองค์ได้พบกรุณากราบพบปะพูดคุยกับ
นอกจากนั้นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ และคณะนะฮะก็จะได้ มอบผ้าห่ม กันหนาวนี้ให้แก่ พี่น้องที่มาร่วม
ปัญหาขาดแคลนเครื่องนุ่งห่มกันหนาวและเจ็บป่วยด้วยโรคระบบทางเดินหายใจ ในวันนี้อำเภอพบพระราษฎรผู้ประสบภัยหนาวและยากไร้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ถวายผ้าห่มกันหนาวให้แก่พระภิกษุสามเณรจำนวน
ร้อยครับ ชุดใหม่ครับใหม่ครับชุดใหม่ตามมาเลยครับชุดใหม่ตามเข้าไปเลยนะครับ นะครับขณะนี้พระแผนก็กำลังมอบผ้าห่มให้กับผู้สูงอายุอยู่นะครับ
พร้อมแล้วมอบเลยค่ะ มอบเลย รับเลยค่ะ รับเลย ขอสักสองสามช็อตนะคะ ให้ช่างภาพสื่อมวลชนเก็บภาพ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งค่ะ ท่านรับ รับไปเลยค่ะ รับไปเลย เดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งค่ะ รับเลยค่ะ รับเลย
ดูนิดนึงนะครับ เจ้าที่ดูนิดนึงให้ตรงผ้าห่มครับ อ่าเข้ามาอีกคนหนึ่ง อ่าเสร็จแล้วอ่าเดินไปเลยครับเดินไปเลยครับเดินตามไปเลยฮะที่ยังไม่ได้เดินตามไป
มอบเลยค่ะรับเลย
ครับที่เข้ามาเลยครับที่เข้ามาเลยที่เข้ามาครับคุณตาที่เข้าไปนิดนึงอ่าที่เข้าไปนิดนึงนะครับผมรับเลยครับรับเลยครับ รับเลยครับรับเลย พระคุณเจ้านิมนต์ ท่านโน้นเลยครับนิมนต์ไป เดี๋ยวไปไปฉันฉันเพลที่ ชิดเข้าไปเลยครับชิดเข้าไปเลยให้ตรงผ้าห่มครับให้ตรงผ้าห่มด้วยนะครับ อ่ารับเลยนะครับรับเลยครับรับเลยครับ อีกท่านหนึ่งนะครับอีกท่านหนึ่ง